สวัสดีจ้า เพื่อนเพื่อนคนดู ทุกคน วันนี้จะพาไปเล่นเกมสาวถ้ำ PG นะจ๊ะ เรามันสาวก PG จริงๆเลยว่ะ ขอเริ่มกันที่ 10 บาท 30 รอบ เปิดเทอร์โบด้วย หมุนไปยาวๆ เฮ้ย ดอกนี้ 92 เลยเหรอ เบิ้ลไปอีก 10 ว้าว วาย3เรียงอย่างสวยเลย มีไม่มาช่อง2ไม่งั้น สวยเออวางอ่ะไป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  เอ้ย เดี๋ยวหนึ่งโอ้โห มาแล้วเนี่ย มาแล้วเนี่ย 20อ่ะ scatter เยอะ2เยอะ2โอ้โห เยอะ3แล้วนะ เออเฮีย scatter เข้าเฉยเลยว่ะ ไปลุ้นกันดีกว่าเว้ย เฮ้ย พี่น้อง 10 8 รอบ โหเขียว เกือบแล้วไหม่ล่ะไอ้เขียวเอ้ย 7ไปไปไปโอ้โห คิววายแบบนี้ อือหือ พลาดได้ไงวะ 5เอ้ย ดอกนี้60 60 60 60เอ้ย สวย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 เอ้ย ต่อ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 เขียว โอ้โห น้ำเงินทั้งเขียวทั้งน้ำเงิน นี่ของพวกมึงวะ ไปก่อนนะ อีก3 รอบ อาคิวไปแล้ว เอไปอีก 105 105เชี่ยไปได้แดง โหรอบสุดท้าย โอ้โห จบ ยังไม่ค่อยสุดปังแต่ก็ ถือว่าเริ่มต้นได้ดี อ่ะ จบแล้ว สปินเองก่อนละกัน พอขึ้นเหรอวะ ลงดิ ลงมาที่8 บาท 30 รอบก่อนนะ โอเค โอ้โห 25 24 23โอ้โหไอ้เขียว scatter กู มายั่วอีกแล้วนะ เคไป โอ้ย อือหือ ทองหน่อย เยี่ย ทองหยิบทองหยอดทองย้อย เอ้ยเอ้ย ยัง เอ๊ โอ้โห 3 10 2 10ไอ้เหี้ยยังไม่ต่อ 7เอ้ย6 5 4 3 2 1 1โอ้โหชม ไปกันต่อ ขอมาเล่นที่30หน่อย ตึ้งยังแตกอยู่ โอ้โห40เลยไป เฮ้ย10หน่อย10 10วาย10โอ้โห10ดอกนี้512จัดไปสิครับ สวย612เฮ้ย scatter ตึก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  ยังมีสิทธิ์ลุ้นอยู่ เยี่ย10หน่อยก็ได้ โอ้โห เสียดายเสียดาย แตกมายังไง3ไปต่อเลย30ต่อเลย เดี๋ยวได้อยู่10ไปเคมา ต่อด้วย10อีก เตเบิลโอ้โห เกือบแล้วไหมล่ะ เคไปละ โอ้ย เขียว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 โอ้โห อือหือ ดอกสุดท้ายแล้วกัน ไม่ได้ก็พอแค่นี้ก่อน ไม่ได้ไม่เสีย จบได้ กูไม่หยุดเองนะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่ เฮ้ย ลาลาสักหน่อยเหี้ย scatter เข้าเฉย งั้นก็ไปต่อก่อนละกัน ลุ้น scatter กันก่อนละกัน ได้แน่ๆ รอบนี้อมมาละกุยกุยกุยแล้วทุกคน วายโอ้โหวาย2เลยนะ320เลยนะ ยังเบิ้ลต่อนะ เอาอีกเคโอ้โห ยาวๆไปเลยพี่น้อง528เลย สวยสวยสวย 5 4 3เขาดาวกันเลยนะจุดนี้ เอ้ยเฮียคิว เอ้ย เค เจสวย อือหือ ไม่ได้น้ำเงินว่ะ10K คิว10คิว โหมีไว้ช่อง2อีกแล้วนะมึง นี่มันเก่งจริงเลยนะมึง ได้มา989 บาท ว้าว 4,000 แล้วอ่ะทุกคน เฮียก็มาอยู่นะ มันจะไม่มาแต่ก็มาอยู่นะ กำไรละเว้ยเฮ้ย แค่นี้ก่อนดีกว่าเว้ยเฮ้ย ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ บ๊าย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยจ้า อยากจิ้มที่เดียวกันไปจิ้มใต้คอมเมนต์ได้เลย